สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเก็บสะเดาเด้อจ้าไปพ้อสะเดามาสะเดาฝรั่งนี่เฮาก็สิเอามาแกงแทนขี้เหล็ก หรือสิเอาไปลวกกินกับเอ่อตำป่นก็ได้เด้อจ้าไปเลยจ้าไปเก็บกัน
พี่น้องเก็บสะเดาฝรั่ง เก็บสะเดาฝรั่งเก็บให้จักหน่อยเด้อ เขาสิว่าข่อยบ่ล่ะ ต้นหน่อยแห้ง สะเดาสะเดาฝรั่งจ้า เก็บเก็บเก็บพี่น้อง มาปั่นจักรยานขึ้นเนินเมื่อยให้ เขาสิจับข่อยบ่ล่ะสู <laughs> งามเว้ย ต้นน้อยๆนึงก็งามให้ ต้นนี้อีก เก็บต้นนี้กัน เห็นบ่ล่ะเขาว่าสะเดา เก็บจ้ะเก็บเอาแต่หยอดงามๆบ่เอาหลายดอกเอาแต่พอกินพอแล้ว งามคัก มันอยู่เทิงเนินหินจั่งซี้จ้ะ มื้อนี้ย่างปั่นจักรยานมา เกือบตาย กำลังงามเลยพี่น้อง นี่ไง เก็บเอาโลนต้นนี่จั่งใดเอานี่เขาสิมาว่าข่อยบ่ล่ะ <laughs> บ่ดึกเด้อ แค่นี้แหละจ้า ไปกันต่อ มาเจอต้นน้อยๆอีกแล้วจ้ะผักสะเดาฝรั่งจ้า งามให้ กำลังพอเก็บเลยนี่ เขาสิด่าข่อยบ่เนาะ <laughs> บ่ด่าดอก <laughs> มาเจอต้นน้อยๆเด้อจ้ะ ต้นน้อยๆเก็บอีกอย่าเก็บ เห็นบ่ล่ะ โอ้ย นิดนึงพอ เนี่ยมันสิแปลน
สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณจ้า